สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้การมีรถยอดนิยมตลอดกาลมานำเสนออีกแล้ว แล้วคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยและสภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V นะคะ ขับ 2 นั่นเอง แล้วเป็นปี 2018 เลยนะคะ การต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว แล้วก็นะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเป็นปี 2018 ตัว Minor Change แล้วนั่นเอง และเลขไมล์นะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้ใช้น้อยมากๆนะคะ ไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดสำหรับราคาต้องพิเศษเท่านั้นสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรา และราคาที่การขายนะคะ คือ 1,50,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับทะเบียนสวยด้วยนะคะ เพราะคันนี้การให้ทะเบียนไปเลยเลข 3 ตัวคือ 324 นั่นเองนะ เอาเลขสวยๆ ไปใช้กันเลยนะคะ การไม่ได้คิดเงินเพิ่มเลย และสำหรับลูกค้าที่น่ารักของทางเรา เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้อีกก็คือขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าลูกค้านะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,50,000 บาท ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าการฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วยังได้ทะเบียนสวยอีก แล้วก็ของแถมขึ้นตามนี้เลย และสำหรับลูกค้าที่ซื้อ จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กัน เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ หรือลูกค้าจะเอาเงินกลับบ้านอะไรเข้ามาคุยกับการได้เลย เพราะว่ายอดจัดเขาถล่มทลายจริงๆนะคะ และผ่อนเพียงแค่ 17,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปี แล้วดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น โอ้โห รถสวยสภาพดีพิเศษทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์จริงๆนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าพลาดกันไม่ได้เลยสำหรับร้านไลออนคาร์นั่นคือฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การต้องบอกเลยว่าซื้อรถร้านเราได้แน่นอน ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ซื้อสดลูกค้าโทรเข้ามาคุยกับการได้เลย การจะ คุยรายละเอียดแล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านนะลูกค้านั่งสวยๆหล่อๆดูรีวิวอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะโอ้โห บริการกันถึงใจมากๆนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยและใหม่ขนาดไหน อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นตัว Minor Change ในปี 2018 นะคะ คือจะมีดิสเบรก4ล้อ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหลักๆที่การจะแจ้งให้ลูกค้าที่จะเห็นเลยว่ารุ่นไหนจะเปลี่ยนเป็น Minor Change แล้วอ่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ จะเป็น All New Fortuner นะคะ All New เนี่ยเขาจะ All New แต่ปี 2015 ขึ้นไปนะคะ นี่ไม่ต้องบอกเลยค่ะ โลโก้ Toyota ใหญ่ๆ สวยๆ มาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยมากนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4V นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สวยมากๆ ตัว All New เนี่ยต้องบอกเลยว่า โอ้โห ได้ใจลูกค้าไปอย่างเต็มๆนะคะ แล้วนี่ไฟนะคะ สวยมากเขาจะเป็นไฟ LED แล้วนะคะ นี่เลย เขาก็จะเขียนว่าตรงนี้เลยนะคะว่า LED ให้เราเห็นนะคะ โอ้โห สวยมาก แล้วเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่าสีเทาสีนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่าดูแลง่ายแล้วมันจะมองไม่เห็นริ้วรอยนะคะ คือลูกค้าท่านใดที่บอกเอออยากได้รถที่ขับไปนะคะริ้วรอยน้อยการแนะนำสีนี้เลย เขาจะมาพร้อมด้วยความหรูหราด้วยนะคะ สีบรอนซ์หรือสีเทาเนี่ยมันจะดูหรูมากๆนะคะ นี่และการให้ดูตัวนี้เลย นะคะ เดี๋ยวมาดูแม็กกันเลย ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะ จะเป็นโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ สีเทาดำนี่สวยมากเลย คันนี้นะคะจะมีกันสาดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแบบว่าใช้งานได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะเป็นระบบ push start แล้วนั่นเองนะคะ เวลารถยกสูงอย่างที่การบอกจะต้องมีบันไดด้วยนะคะเผื่อเด็กผู้สูงอายุผู้หญิงขึ้นนะคะ มันจะขึ้นง่ายเราเหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นไปเลยนะ อันนี้คือข้อดีของรถยกสูงที่มีบันไดนะ นี่การให้ดูเลยริ้วรอยน้อยมากๆนะคะ และคันนี้นะคะจะมีชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนี่ ข้างหลังการให้ลูกค้าดูเลย นี่สวยมากนะคะ เขาจะใส่ชุดแต่งข้างหลังแล้วก็ตัว scuff plate นะคะ เขียนว่า Fortuner เลยนะคะนี่โหใส่แบบสวยมากๆเลย และเขาก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ แล้วตัว 2.4V นะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยประตูหลังไฟฟ้านั่นเอง ในเรายืนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ดีมาก นี่หรูหรากันเข้าไปอีกนะโอ้โหและข้อดีของประตูไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราเปิดใช้งานนะคะเรายกของอยู่นะคะเปิดใช้งานได้ถนัดมากหรือเราจะเปิดผ่านกุญแจก็ได้นะคะเปิดตรงนี้ก็ได้หรือในรถก็ได้ได้3ที่เลยนะคะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตกันเลยดีกว่านะคะการต้องบอกเลยว่าคันนี้อันนี้ฝาประตูหลังนะคะน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนี่โหแบบว่ารถเดิมๆมากๆนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ ดูวิดีโอดูรีวิวของการได้เลยการต้องบอกเลยว่าการจะรีวิวอย่างละเอียดยิบเลยนะให้ลูกค้าเห็นเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยและเดิมจริงๆนะคะ คันนี้จะเป็นรถมือเดียวและเป็นรถบ้านนะคะการต้องบอกลูกค้าก่อนภายในนะคะของ 2.4 เนี่ยการต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็นภายในสีน้ำตาลนะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนสวยมากและเบาะแน่นมากๆนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือพรมเข้ารูปนั่นเองนะคะนี่เราใส่พรมเข้ารูปให้ทั้งคันเลยสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีเหลืองนะคะได้สีเหลืองโหดูหรูหรามากๆนะคะและสำหรับ Fortuner เองนะคะการต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะพับแถวหลังนะคะเขาจะเป็น เราสามารถที่จะพับลงไปอย่างนี้ได้นะคะนี่พับลงไปอย่างนี้เลยแล้วก็ถ้าเราบอกว่าเอ้ยก็วางไว้ตรงนี้แหละก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าบอกว่าอยากจะไว้ของตรงนี้ให้เต็มที่ทำยังไงสามารถเอามาแขวนซ้ายขวาได้เลยนะคะ ของ Fortuner เนี่ยเขาจะแบบเป็นเบาะที่ใช้แขวนซ้ายแล้วก็ขวานะคะนี่แล้ว การวางของเนี่ยจะได้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเวลาเราปิดประตูไฟฟ้าทำยังไงง่ายมากใช้นิ้วเดียวนะนี่กดนี่เลยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ หรูหรามากๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆเลยแค่นี้เองนะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะเพราะว่าคันนี้อย่างที่การบอกใหม่เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นภายในใหม่มากๆไปดูกันค่ะนี่นะคะคือภายในที่การบอกโหสวยและหรูหรามากๆนะคะคันนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยว่าที่เป็นระบบ push start กุญแจเขาจะเป็นอย่างนี้นี่กุญแจ Fortuner สวยมากนะคะเราเหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะคะ โหเครื่องแน่นมากนะคะเพราะว่ารถได้รับการดูแลนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยเบาะเลยนะคะคันนี้นะคะพอเป็น 2.4 เนี่ย 2.4V ขับ 2 ใช่ไหมคะเบาะเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มลูกค้าดูเลยอันนี้เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะแล้วเบาะตึงมากนะคะนี่ปีกเบาะอะไรนี่คือตึงมาก แล้วเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วด้วยนี่อย่างที่การบอกพอเป็นตัว Minor Change เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีพรมเข้ารูปให้ทั้งคันเลยนะนี่แล้วตรงประตูโอ้โหเขาจะเอาตัวโครเมียมตัวหนังแล้วก็เป็นสีดำมาตัดสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะ สวยจริงๆไล่มาตรงคอนโซลเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ดูคอนโซลมากไม่มีริ้วรอยเลยคอนโซลใหม่มากลูกค้าดูเลยค่ะคอนโซลสวยมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นหนังนะคะ แล้วจะมีคำว่า Fortuner ดีไซน์ได้สวยจริงๆ เวลาเราเปิดตรงนี้เนี่ยลูกค้าบางท่านถามว่ามันคืออะไร ตรงนี้มันคือ cool box นะคะ เวลาที่เราอยากจะ เอาของอะไรไปไว้ให้มันเย็น เช่น กล่องนมหรือขนมหรืออะไรที่แบบว่าไม่ใช่ของสดเนี่ยเราสามารถเอาไว้เพื่อจะเก็บความเย็นได้เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าลูกค้าเอาของสดเนื้อหมูเนื้อไก่มาใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้มันจะเสียนะคะ มันไม่ใช่ตู้เย็น แต่มันเป็นแค่กล่อง cool box เท่านั้น เวลาเราเดินทางไกล อันนี้จะมีประโยชน์มาก เวลาใส่ขนมใส่แบบว่า นมอะไรให้เด็กๆไว้นะคะ อันนี้ก็จะไว้คู่มือสำหรับหน้าจออันนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่ามันสามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะเปิดเพลงฟังนี่ Audio ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกดนี่ได้เลย และถ้าเราบอกว่าเอ้ยโอ้โห วันนี้เราอยากจะไปเที่ยวไหน มี Navigator ด้วยนะคะ ด้วยรุ่นเนี่ยนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วย Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะโหดูสวยมากดีไซน์ ตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์หลัง เช่นเวลาที่มีคนนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ เราเปิดให้เขาเลย จะมีสีเขียวขึ้นมาเห็นไหมคะ แต่ถ้าไม่มีคนนั่งอยู่ข้างหลังเราปิดเลยค่ะ เพื่อประหยัดแอร์นะคะ นี่ และพวกไล่ฝ้าฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะคะ หรือถ้าเราจะปิดแอร์ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเปิดก็กด auto ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet นะคะ สามารถที่จะ เสียบกล้องหน้านะคะ ถ้าเรามีกล้องหน้าก็คือต่อกับกล้องหน้าได้เลย แล้วก็สาย USB นะ ตรงนี้ไว้ชากาแฟได้เลยนะคะ หูเขาดีไซน์สวยมากลูกค้าดูเลยตรงเกียร์นะคะ เป็นลายไม้ดีไซน์ได้สวยมากๆ นี่ให้ดูเลยหรูหรามากๆนะคะ ก็จะเป็น เกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ตรงนี้ แล้วก็ที่ไว้แขนเป็นหนังสวยมาก เขาจะใช้สีน้ำตาลล้อกันไปเลย แม้กระทั่งตัวเบรกมือนี่ เขาก็จะใช้สีน้ำตาลในการใช้นะโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าดีไซน์ได้หรูหรามากๆ ไมล์นะคะโอ้โหการให้ดูเลยดีกว่า ไมล์นะคะ เพียง 60,000 กิโลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดนะคะคันนี้สวยมากๆ ลูกค้าดูเลยแล้วจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้วนี่เขาจะบอกเลยว่าเรา เป็นรูปรถเลยลูกค้าเห็นไหมคะสวยมากเราไม่ได้ปิดประตูนะ ใส่เบรกมือไว้โหหน้าปัดสวยมากๆเลยนี่แล้วการให้ดูพวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหนังนะคะ แล้วก็เป็นลายไม้ การต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ ดูหรูหรามากๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือเขาจะ control หน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าจอระบบสัมผัสตรงนี้ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดคุยโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็เราเปิดปิดในส่วนของหน้าปัดหน้าจอที่อยู่ตรงหน้าเราได้เลยในการใช้งานนะคะ นี่เลย แล้วก็ตรงเงินตรงนี้นะคะ บวกลบตรงนี้ นี่การให้ดูเลยที่ตรงมือการชี้ อันนี้จะเป็น Paddle Shift นะคะนี่เขาเรียกว่า Paddle Shift คือใช้สำหรับเป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ขับขี่กันสนุกสนานไปเลยนะคะ นี่ Paddle Shift อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ไฟอะไรจะเปิดตรงนี้ก็คือ คันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้แล้วนะคะ มีระบบออโต้เลยเราไม่ต้องไปกดอะไรเลยค่ะ กดออโต้ไว้อย่างเดียวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ power door off เนี่ยก็คือจะเป็นการปิดระบบประตูไฟฟ้าหลังนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราจะใช้ manual ใช้มือเปิดปิดเองเราปิดเลย แต่อันนี้ถ้าเราใช้เราก็กดออกนะคะ อันนี้จะเป็นการเปิดประตูไฟฟ้าหลังนั่นเองนะคะโหสวยมาก แล้วตัวในของ ประตูข้างนะคะ นี่การให้ดูเลยนะ จะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ เราเปิดปิดไฟฟ้า อย่าไปใช้มือผลักนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็central lock แล้วก็กระจกขึ้นลงโหสวยมากนะคะ สวยมากๆเลย แล้วคู่มือนะคะ นี่เขายังห่อพลาสติกอยู่เลยโหมาแบบว่าหนักๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคู่มือระบบนำทางของตัว Fortuner อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้ Fortuner นะคะ นี่อันนี้การแนะนำว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากให้อ่าน เพราะว่ารถสมัยนี้เนี่ยเขาจะมีโอ้โหเทคโนโลยีเยอะมากฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกจะมี T-Connect แล้วนะคะนี่การเชื่อมต่อกับ Toyota การใช้งานพวก T-Connect ต่างๆนะคะ พวกแมปแผนที่นะคะ พวกอะไรนี่คือสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่การใช้งาน ABS อะไรแล้วก็นะคะ อย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยนี่เพิ่งจะเข้าศูนย์มานะคะ คันนี้นะคะเพิ่งจะเข้าสู่เมื่อเดือน 9 ปี 64 นี้เองนะคะนี่ของ Toyota ธนบุรีนะคะเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่การให้ดูเลยนะคะอันนี้คือบัตรถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Toyota เมื่อเดือน 9 ปี 64 ถ้าลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำอะไรนะคะค่อยไปทำก็คือ 10,000 กิโลหรือว่า 1 ปีนั่นเองนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่อยเข้าไปถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจะเข้าไปถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์หรือจะเป็นที่ข้างนอกเป็น B Quick เป็นอะไรอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ โอ้โห เอารถสวยสภาพดีพร้อมถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากศูนย์ไปใช้แล้วก็เดี๋ยวการพาไปนั่งข้างหลังดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยนะคะนั่งข้างหลังสบายหรือเปล่านะ นี่โอ้โห อ่ะ และเหมือนเดิมนะคะอย่างคันนี้เนี่ยก็จะมีพรมเข้ารูปสวยๆให้ลูกค้าเห็นเลยนะเวลาที่เราจะเข้าแถวที่3ง่ายมากนะคะ Fortuner เนี่ยเราง้างตรงข้างๆนะคะเขาจะตีลังกาไปเองเลยนี่โอ้โห ดีมากนะคะแล้วทำได้ทั้ง2อันเลยนะคะถ้าอันนู้นเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันนะคะดึงตรงข้างๆนี่มันก็จะกระเด้งไปเลยนี่ลูกค้าเห็นไหมคะโหดีมากและเราจะเข้าไปแถวที่3ก็ง่ายมากแล้วเบาะดูแน่นมากการบอกเลยว่าเบาะนี้แทบไม่ได้มีการใช้งานนะคะเบาะสวยมากๆนี่ลูกค้าดูเลยนะคะการให้ดูเลยแล้วเวลาเข้าไปนั่งเนี่ยง่ายมากนะคะเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยทั้งซ้ายและขวานะคะแล้วเวลาที่เราปิดบอกให้คุณการเก็บทำยังไงเอาลงมานี่แค่นั้นเองแล้วก็ยกขึ้น นะคะ ง่ายมากนะคะนี่ลูกค้าเห็นไหมคะคือเราแบบว่าใช้งานได้ง่ายมากแล้วเวลาขึ้นเราเหยียบบันไดเลยค่ะพอเหยียบบันไดปุ๊บ นี่ แค่นี้เองนะคะขึ้นก็ง่ายลงก็ง่ายนะคะ แล้วขายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Fortuner นะคะสามารถที่จะชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นชาร์จแบบไฟบ้านเลยตรงนี้นะคะก็ได้เหมือนกันนะโห และอย่างที่การบอก Fortuner เขาก็จะเป็นแอร์3ตอนเหมือนกันนะจะเป็นข้างหน้าตรงกลางนี่จะอยู่บนศีรษะเราเลยแล้วก็ข้างหลังนะคะข้างหลัง2แถวหลังสามารถที่จะปรับได้เองก็คือตรงนี้ นี่เราสามารถปรับพัดลมได้เองเลยนะคะตรงนี้หรือจะเปิดไฟก็ได้ตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือข้อดีหรือเราจะเอามาไว้ที่พักแขนก็ได้เหมือนกันนี่จะนั่ง2คนหรือจะนั่ง3คนก็ง่ายนะคะและก็อย่างหนึ่งเบาะเนี่ย การต้องบอกเลยว่าคันนี้เบาะแน่นมากๆนะคะแล้วเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงทั้ง7ที่นั่งเลยนะคะแล้วเบาะเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเบาะสีน้ำตาลเข้มอันนี้เนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยดูหรูหราขึ้นการต้องบอกเลยเบาะสีนี้คือสวยมากนะ และสำหรับลูกค้านะคะถามการว่า รถ SUV หรือรถคันนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างโหการบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับลูกค้าเกือบทุกท่านเลยนะ เช่น 1 ครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะ เวลาเราจะไปไหนมาไหนทั้งครอบครัว 5 คน 7 คนนะ ไปเที่ยวในรถคันเดียวเลย ไม่ต้องขับไป 2 คัน 3 คันให้เปลืองน้ำมันนะคะ เอาคันนี้ไปแล้วเป็นรุ่น 2.4 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เองนะคะ ประหยัดมากๆ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย หรือ 2 ลูกค้าท่านใดที่อยากมีอาชีพเสริม อยากจะค้าขายนะคะ เราสามารถพับเบาะอย่างที่การพับให้ดูนะ แล้วก็ไว้ของเพื่อที่จะไปค้าขายก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือ ลูกค้าบอกว่า เอ้ยอยากจะไปแบบว่าใช้รถไปเดินทางต่างจังหวัดไปเที่ยวนะคะ หรือ เป็นเซลล์ที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆ อยากจะได้รถที่มีความอึดความทนสมรรถนะดีนะ แล้วก็ประหยัดด้วยการแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆ เพราะว่าไม่จุกจิก แล้วช่วงล่างก็ดีการลืมบอกไปว่าคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนโช้คทำช่วงล่างมาแล้วนะคะ นุ่มแน่นหนึบแน่นอนนะคะโอ้โหคันนี้นี่คือแบบว่าใส่ชุดแต่งแถมยังทำช่วงล่างแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายในอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะคะคันนี้ว่าใช้เพียงแค่ 60,000 โลนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูน็อตฝากระโปรงหน้าดูน็อตทั้งหมดเม็ดอาร์คนะคะ นี่โหที่กันความร้อนใหม่มากนะคะ ไล่มาตั้งแต่น็อตเลยนะการจะอยากจะให้ลูกค้าเห็นเพราะคันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คตัว รูวงกลมนะคะ แผ่นอะไรต่างๆอยู่ทั้งหมดนะคะ ไม่เคยไขน็อตเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สีภายในอย่างที่การบอกทุกคลิปนะคะ ว่าต้องสีด้านกว่าภายนอกนะคะ ถ้าสีเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะนี่และไล่มาเลยโอ้โหเดี๋ยวการจะไล่ตั้งแต่ตัวน็อตมาคานหน้ามาตัวแผ่นเพจให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเดิมๆอย่างที่การบอกคือลูกค้าการบางท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะ ก็คือจะได้รู้เลยจะได้เห็นเลยนะนี่จะมีตัว L อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นเลย แล้วที่สำคัญถ้าเป็น Fortuner ต้องมีแผ่นเพจนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้นะคะ การต้องบอกเลยไม่มีนี่อย่าซื้อนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ แล้วต้องเป็นของเดิมไม่มีการตอกใหม่นะคะ อันนี้ลูกค้าต้องดูให้ดีนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวการจะซูมให้ลูกค้าเห็นเลย เพราะว่ามันใหม่มาก คันนี้เข้าศูนย์ตลอดดูแลศูนย์นะคะ แล้วแบบว่าได้รับการดูแลจริงๆนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 หรือ 2,400 ซีซีนะคะ 150 แรงม้านะคะโอ้โหเขาใส่แรงม้าไม่น้อยเลยนะทำให้การขับขี่นี่คือดีมากๆนะคะนี่การให้ลูกค้าดูเลยสวยมากๆเดี๋ยวการจะปิดให้ดูนะคะนี่โอ้โหแล้วปิดง่ายมากเราเอาเสาลงแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็วาง เป็นยังไงกันบ้างคะการพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันมาทั้งหมดการบอกเลยว่าทุกซอกทุกมุมจริงนะคะแล้วการต้องการันตีเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ 100% แล้วเป็นรถมือเดียวและที่สำคัญนะคะการต้องย้ำเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้าน 100% ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถบ้านจริงๆนะคะการบอกเลยว่าร้านเรานะคะเป็นรถบ้านแท้ 100% ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะไม่ผิดหวังแน่นอนและสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ปี 2018 ตัว Minor Change แล้วนั่นเองนะคะแล้วไมล์นะคะเพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นการตั้งขายเพียงแค่ 1,50,000 บาทเท่านั้นในราคานี้นะคะพร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันทำช่วงล่างมาแล้วเปลี่ยนโช้คมาแล้วแล้วก็ทะเบียนสวยด้วยนะคะทะเบียน 324 นั่นเองนะคะการต้องบอกเลยว่าซื้อในราคา 1,50,000 แต่ได้ของแถมจัดเต็มมากๆนะคะและสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่ติดต่อการมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line นะคะหรือจะ โทรเข้ามาหาการดูแลลูกค้าทุกช่องทางหรือลูกค้าบอกว่าเอ้ยคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านทำยังไงง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือ2ภาษาไทยนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากมาดูร้านการอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะหาง่ายมากๆนะคะและโปรโมชั่นที่การเกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะคะที่เราจะให้ลูกค้าแสนน่ารักสุดพิเศษของเรานั่นก็คือฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนั่นเองนะคะลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน โอ้โหอำเภออะไรโทรเข้ามาคุยกับการได้เลยการดูแลลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ และก่อนที่การจะส่งรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยสภาพดีโอ้โหแล้วก็ปลอดเชื้ออย่างแน่นอนนะคะและสำหรับวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามการด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวการจะมีการรีวิวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ช่วงนี้รถเข้ามาเยอะนะคะเผื่อลูกค้าสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักกันมาได้เลย การจะรีวิวให้ลูกค้าดู วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ